ครับระหว่างที่ นักเรียนไฟป่านะครับ ทั้ง 14-15 ชีวิตนะครับ ได้ เดินทางรอนแรมมาถึงที่พักแล้วก็ได้เริ่มหุง หาอาหารนะครับ และตอนนี้ก็ หุงหาอาหารเสร็จนะครับ ก็ได้เริ่มรับประทานอาหารกันนะครับ
มาม่าก็มีนี่แกง เปิดนี่ รู้ดองกงเพยดองแก้วเพยเสียก็ไม่อยู่
นี่ของผมยังเหลือเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องตั้งท่าไม่รู้ตัดไม้ทำช้อนตัวเอง
ต้องเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เอาน้ำเหยาะแล้วไปเอาค่ะ
เดี๋ยวอุปกรณ์จะใช้กระดาษทิชชู่ใช้อย่างเหยาะน้ำนะ เนี่ย ไม่ใช่ลูกอมนะหนูเกียมจะใส่กระเป๋าแล้วไหนกระดาษทิชชู่เลย
นี่ก็คือบรรยากาศการร่วมรับประทานอาหารของ นักเรียนไฟป่านะครับ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันมา ทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลานี้นะครับ ก็ ถึงเวลารับประทานอาหาร ครับ ก็ อาหารทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าข้าวไม่ว่าอาหารก็ นักเรียน ไฟป่าก็ร่วมกัน ทำนะครับคนละไม้ละมือนะครับ
ไปสวรรค์8ยังไงก็จะลืมเช็ค 1 ชั่วโมงก็เปลี่ยน
เป็นไงบ้างครับ เหมือน ไปทานที่ร้านอาหารไหมครับ
ดีกว่าครับบรรยากาศดีกว่า
บรรยากาศอย่างนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ
ยอดไหม เปิดพิสดาร
บรรยากาศแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ ในชีวิต นอกจากท่านจะมาเป็น นักเรียนไฟป่านะครับ ถ้าท่านเข้ามาเป็นนักเรียนไฟป่า ท่านก็
เอามา268มา61ครับ ของไฟสวรรค์มาแค่16 8ละมั้งเนี่ย